ค่ะเราได้มีโอกาสได้พูดคุยหรือให้กำลังใจวุ้นเส้นไหม
คือ ยังไม่ได้ถามเยอะ เพราะว่ารู้สึกว่าเขาจะต้องมีหลายคนโทรหาเขา เพราะเรารู้นิสัยเพื่อนเราว่าแบบแล้วเขาไปเที่ยวอยู่ด้วย เราก็เลยไม่อยากเป็นอีกหนึ่งแรงที่แบบเกิดอะไรขึ้นหรือใดๆ แต่เราเชื่อใจเราไม่ไม่ได้ว่าเชื่อใจคือเรารู้อยู่แล้วว่าเพื่อนเราเป็นยังไง พี่วุ้นเป็นคนที่เก็บเงินเก่งมาก แล้วก็เป็นคนใช้เหมือนใช้เงินระวังมาก เพราะฉะนั้นเราไม่ได้คิดว่าเป็นเขาอยู่แล้วตั้งแต่ต้น แต่ว่าถ้าเกิดจะให้กำลังใจเขาก็อาจจะในเรื่องแบบของความแบบดราม่าต่างๆ เรื่องความปัญหาในแก๊งของเขาอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง เอาจริงๆมัน เดี๋ยวเขาก็ต้องเหมือนเขาก็ต้องตั้งโต๊ะคุยกันแหละว่าเกิดอะไรกันขึ้น แต่ยังไงความเป็นเพื่อนเพราะว่าไม่ว่าจะแบบ มีปัญหาหรือไม่มีปัญหายังไงก็คือเพื่อนที่เป็นเพื่อนก็คือยังไงก็คือเพื่อนนะคะ
แต่เขาดูเครียดไหมพี่แป้งเพราะว่าเขาบอกว่าเหมือนเป็นข่าวที่หนักที่สุดในชีวิตของเขาเลย
คือพี่วุ้นก็ผ่านข่าวที่หนักมาเยอะเนาะแต่ว่าอันเนี้ยมันอาจจะเป็นเรื่องของแก๊งเพื่อนด้วย ที่แบบคบกันมาตั้งหลายสิบปีเนาะแล้วอยู่ดีๆแบบมามีปัญหาก็ไม่รู้ว่าแบบจะต้องทะเลาะกับใครต่อมามันมีอะไรอีกไหมมันดูเหมือนเป็นแบบมันเป็นปมที่มันแบบมัน พัวพันหลายคนอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแป้งก็คนนอกเนาะก็เราก็ไม่รู้หรอกว่ามันเกิดอะไรขึ้น ก็ได้แต่ให้กำลังใจอยู่ห่างๆเพราะว่าเดี๋ยวแบบเวลาหรืออะไรใด ๆ ก็น่าจะทำให้สถานการณ์ดีขึ้น
เรื่องนี้มันกระทบกับ คนในวงรอบตัวพี่พี่แป้งพี่แป้งได้รับผลกระทบอะไรบ้างไหมกับเรื่องนี้
หนึ่งคือเราไม่ได้เป็นผู้เสียหาย
เออ
เราก็เลยไม่ได้เป็นผู้ได้รับผลกระทบ แต่ถ้าจะกระทบก็อาจจะแบบจิตใจเพื่อนเรามากกว่า อาจจะเป็นห่วงว่าแบบเออแล้วพี่วุ้นโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ย
อย่างวุ้นเส้นถึงขั้นบอกว่าอาจจะต้องดำเนินคดีกับคนที่แบบ
พี่วุ้นไม่ใช่คนเอาเรื่องใคร ก็เลยคิดว่าพี่วุ้นน่าจะแบบปล่อย แล้วก็แบบ พักใจสักพักสักระยะเพราะว่าเดี๋ยวเขาก็น่าจะโอเค
แต่ว่าตอนนี้ก็คือยังไม่ได้มีโอกาสคุยกับวุ้นเลยใช่ไหมคะ
ถามค่ะ เขาบอกว่าเดี๋ยวกลับมาแล้วเล่าให้ฟัง ตอนนี้เขาอยู่ต่างประเทศด้วย ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวค่อยแบบเดี๋ยวค่อยเจอกันแล้วเดี๋ยวค่อย ว่ากันทีเดียว
เรา มองเรื่องนี้คือปกติแล้วอะเราเคยเจอปัญหาแบบนี้ไหมแป้ง
คือแป้งก็เป็นนิสัยเดียวกับพี่วุ้นเหมือนกัน คือแป้งเป็นคนค่อนข้างระมัดระวังในการใช้ตังค์ แล้วแป้งก็ไม่ชอบการสร้างหนี้ เพราะฉะนั้นแบบอะไรที่ คือแป้งไม่ใช่คนรวยมาก แต่แป้งก็ไม่ได้เป็นคนที่มีหนี้ เพราะฉะนั้นแป้งก็เลยแบบ อย่างน้อยแบบเออเราไม่ต้องรวยล้นฟ้า แต่เราแบบไม่ต้องมีภาระหน้าที่ในการที่จะต้องไปจ่ายอย่างอื่นแป้งก็ถือว่ามันก็มันก็แล้วแต่แล้วแต่แต่ละคนในการใช้ชีวิตบางคนอาจจะอยากอยากสร้างเนาะเขาก็แบบการมีหนี้ไม่ได้ผิดนะคะ เพราะว่าเราก็แบบสามารถกู้หนี้ยืมสินไปสร้างทำธุรกิจใดๆ ถ้าเกิดว่ามันแบบถูกต้องอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเราอาจจะเป็นคนกลัวกลัวหนี้ เพราะฉะนั้นเราก็จะแบบเราจะไม่ค่อยแบบไม่ค่อยไม่ค่อยกล้ายืมเงินใคร
อย่างอย่างตัวพี่แป้งพอรู้จักกับพี่นานาไหมคะ
ก็รู้จัก ก็ต้องรู้จักอยู่แล้ว รู้จักค่ะ ก็ฟัน bridesmaid พี่วุ้นด้วยกันเจอกันมาตั้งแต่แบบสมัยเราวัยรุ่นเนาะ
พอพอ
ค่ะ
พอพอเห็นข่าวแล้วตกใจ
ทราบว่ามันเออมันเป็นพี่นานาอย่างเงี้ยพี่วุฒิเออพี่แป้งตกใจไหมคะ
ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าตกใจเพราะว่าเราแบบไม่ได้ไม่ได้เสพข่าวอะไรเยอะอยู่แล้วแต่ก็อาจจะตกใจในในปริมาณว่าแบบ
ปริมาณจำนวน
เออปริมาณมันเยอะอะไรอย่างเงี้ยอืม
จริงๆพี่แป้งทราบ
แล้วรวมถึงบรรยากาศของแก๊งนางฟ้าด้วยค่ะที่ตอนนี้ก็คือค่อนข้างจะแบบ
ระอุใช่ไหม
ระอุเลยอะไรเงี้ย
ก็ ก็เขาคงแบบแต่ละวันก็คงมีเรื่องประเด็นใหม่ขึ้นมาให้เขาได้ถกเถียงกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเหมือนแบบมันเป็นคำตอบที่ทุกคนก็ยังเหมือนแบบเอาแล้วมันมันหลายปมหลายขมวดอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยอาจจะแบบมันก็เลยทำให้มันมันก็เลยค่อนข้างแบบระอุแต่ว่าตอนนี้น้ำท่วมระอุกว่านะ
อย่างเรื่องหนี้พี่แป้งพอทราบบ้างไหมคะเพื่อนๆเล่าให้ฟังบ้างไหมคะว่าแบบ
อะไรนะคะ
เคยเข้าหูบ้างไหมว่าแบบเอ้ยนานา
ทราบมาก่อนไหม
ไม่ทราบเลยค่ะ
มีเรื่องหนี้สิน
ไม่ไม่เคยทราบเลย
เพราะหลาย ๆคนเขาก็บอกว่าเหมือนแบบว่าทราบมาก่อนจากแบบเพื่อนเพื่อนบ้างแต่ตั้งแต่ยังไม่เป็นข่าวอะไรเงี้ยพอระแคะระคายตอนหลังๆอะค่ะ
คือหลังๆอาจเอาเอาจริงๆป้าก็ค่อนข้างไม่ค่อยได้ออกไปไหนเนาะเลี้ยงลูกแล้วเราก็ไม่ค่อยได้เจอผู้คนกับพี่วุ้นก็เจอแค่กับพี่วุ้นพี่เมย์เวลาเขาไปกันแก๊งใหญ่ๆมันก็แบบเออก็ก็จะไม่ได้ไปร่วมด้วยอะไรอยู่แล้วก็จะแบบก็จะรู้เท่าที่พี่วุ้นเล่าซึ่งพี่วุ้นก็ไม่ได้เป็นคนเล่าอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็เราก็เลยแบบเราก็ไม่ได้อยากเราก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรจากไหนอยู่แล้วเป็นคนแบบไม่ค่อยแบบไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยเมาท์มอยอะไรอย่างเงี้ยเออ แต่พอเรารู้ก็อยากเมาส์กับเพื่อนเหมือนกันว่าเกิดอะไรกันขึ้น <laughs> เออมันก็เป็นปกติเนาะที่สังคมไทยพอมันเกิดเรื่องคนก็อยากจะรู้ว่ามันแบบอะไรหรอ
ตอนนี้ถึงขั้นมีไปแจ้งความไปพบเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือมันเริ่มแบบไปถึงขั้นนั้นแล้ว
ก็อาจจะเป็นการปรึกษามากกว่าว่าแบบสามารถทำอะไรได้บ้างไหมค่ะ
ถามประสบการณ์ส่วนตัวแป้งมีเคยมีคนมายืมเงินมาแบบอะไรแบบนี้กับเราบ้างไหมคะ
เคยมีแต่ไม่ได้จำนวนเยอะขนาดนี้แล้วก็แบบเออเราก็ไม่คืนแต่ว่าเราก็ให้ในจำนวนที่เราแบบไม่คืนก็ไม่เป็นไรคือเราเราไม่ได้เป็นคนที่แบบแต่ก็มีนะเออเคยมีแต่ว่าเราก็แบบเราก็ไม่กล้าให้ยืมระยะยาวเราก็ให้นิดๆหน่อยๆแล้วแบบพอครบปีหนึ่งเราก็แบบพอแล้วไม่เอาแล้วสมมุติเขาขอแบบอาจจะยืมอีกเราก็แบบไม่กล้าแล้วอะเราเราไม่กล้าเราไม่รู้ว่าแบบเราเห็นประสบการณ์จากหลายๆเคสเนาะเออเป็นคนแบบเป็นคนไม่ค่อยชอบเสี่ยง
แล้วเพื่อนที่ชวนทำชวนทำธุรกิจอะแป้งเหมือนแบบว่าเออได้ผลกำไร
ใช่
ลงทุนเอาผลกำไรมา
ที่ดีอะไรอย่างเงี้ยปันผลที่ดี
ล่ออะไร
ส่วนมากก็ต้องรู้ว่าเราจะทำอะไรเงินมันไปไหนก่อนที่เราจะโอนไปไม่อย่างนั้นเราก็ไม่ไม่ไม่ทำ
เคสเนี้ยค่ะที่เกิดขึ้นกับคนในวงการมันทำให้เราระวังระมัดระวังตัวเองมากขึ้นขนาดไหนคะแป้ง
ปกติก็ระมัดระวังอยู่แล้วเจอแบบนี้ก็อาจจะเอ่อก็คงระมัดระวังแบบเดิมที่เราเคยทำมาค่ะ
เพราะว่าแบบมันกลายเป็นว่าเอ๊ะเงินทำให้เพื่อนแตกกันได้นะอะไรแบบเนี้ยค่ะ
จริงๆไม่เคยยืมเงินเพื่อนและไม่เคยมีเพื่อนยืมเงินเพราะเรารู้สึกว่าแบบถ้าเราเป็นเพื่อนกันเราไม่อยากมีประเด็นเรื่องเงินมาพัวพันเพราะฉะนั้นแบบถ้าเพื่อนที่อยู่รอบข้างก็จะไม่เคยมีใครยืมแป้งแล้วก็แป้งก็จะไม่เคยยืมใครค่ะส่วนมากจะเป็นคนที่อยู่ห่างๆมากกว่าที่จะกล้าเข้ามายืมเพราะฉะนั้นพอเป็นคนที่อยู่ห่างๆเราก็ไม่จำเป็นต้องให้ยืมอยู่แล้วยกเว้นแต่ว่าเราจะอยากช่วยจริงๆเราก็ให้ไปเลย
เพราะว่าพี่แป้งนิดนึงค่ะเมื่อกี้บอกว่าน้ำท่วมหนักมากพี่แป้งให้กำลังใจหน่อยค่ะ
ให้กำลังใจ
ค่ะ ให้กำลังใจทุกจังหวัดที่ได้รับผลกระทบเลย แล้วก็อยากจะให้หน่วยงานทุกหน่วยงานเนาะรีบเข้าช่วยเหลือ เพราะว่าแบบมันหลายบ้านจริงๆจากคลิปที่เราเห็นหรือว่าอะไรแบบเนี้ยอยากจะให้รีบกันเพราะจริงๆแล้วแบบมันมีเวลาจำกัดเหมือนกันเนาะเราไม่อยากให้จะต้องมีการสูญเสียอะไรไปมากกว่านี้ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกหน่วยงาน แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนที่รอความช่วยเหลือนะคะ อดทนกันอีกนิดนึงนะ เดี๋ยวความช่วยเหลือก็น่าจะไปถึง
พี่แป้งมีญาติอยู่ทางหาดใหญ่
ไม่มีค่ะ
หาดใหญ่สตูลตอนนี้ที่โดนหนัก
สงขลาด้วยป่ะ
ค่ะ
ใช่ หลายจังหวัดมาก เพราะฉะนั้นแบบก็อาจจะแบบใครที่ช่วยได้ทางไหนเนาะ ใครไม่สะดวกแรงก็บริจาคตังค์ใครไม่สะดวกตังค์ก็บริจาคสิ่งของ หรือว่าแบบใครไม่มีทั้งหลายก็ช่วยกันประชาสัมพันธ์ส่งกำลังใจต้องว่าเวลาแบบนี้เป็นเวลาที่คนไทยแต่คนไทยรักกันอยู่แล้ว เวลาแบบนี้มันก็จะทำให้เราเห็นว่าอย่างน้อยคนไทยก็รักกัน
ๆขอบคุณนะคะ
ขอบคุณพี่แป้งค่ะ
ขอบคุณนะคะ
อินเสิร์ตหน่อยนะคะแป้ง
พี่แป้งคะพี่แป้งคะ
แป้งนะคะ
กล้องแดงจ้าหนึ่งสองสามเลยจ้า
แป้ง ครับ
ขอกล้องนี้ก่อนนะคะหนึ่ง